Two of the very best strikers on the planet colliding here in the main event.
ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมอยากดูมากที่สุดแฟนมวยทั่วโลกแหละก็อยากดู
พี่ซุปเปอร์บอนกับพี่โจณัฐวุฒิเนี่ยก็มีความก้าวหน้ามาเยอะครับเพราะว่าเขาชกในรายการ ONE ก็เยอะมากแล้วก็เจอแต่มวยเก่งๆ
ก็พี่โจก็แข็งแกร่งแข็งแรงมากพี่ซุปเปอร์บอนก็เขาก็ไม่ธรรมดานะครับเตะการคอดีมากเลย
อาวุธจุดแข็งของพี่โจผมคิดว่าเขาต่อยหมัดชุดได้แม่นเตะขาได้ดีมากคู่นี้ไม่น่าจะครบยกครับ
ผมก็มองว่าดุเดือดแน่นอน
ผมเป็นคนที่เป็นนักกีฬาที่พร้อมชกเสมอเมื่อได้รับโอกาสนะครับไม่ว่าชกกับใครก็ตามโจมีคนเชียร์เยอะในช่วง2ไฟต์หลังจากการชกกับตะวันฉายนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมของแฟนๆชาวไทย
This is going to be a really fun fight because Smokin' Joe loves to brawl.
มันเป็นการแข่งขันระหว่างอันดับ1กับอันดับ2ของ ranking ถ้าใครชนะนะมันการันตีเลยว่าคนนี้นะควรจะได้ชกชิงแชมป์ในครั้งต่อไป
This guy is one of the best head kickers in the entire planet.
แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือผมเป็นแชมป์ของประเทศไทย แต่โจไม่มีแชมป์มวยไทยครับ
He combined the aggression and the boxing of the West with the Thai technique of the East.
ผมมีทีมงานที่ดีพวกเราซ้อมกันอย่างเต็มที่มันสำเร็จเพราะสิ่งนี้แน่นอน
Superbon has been there before and he is thirsty. He wants more.
ผมคิดว่าชัยชนะจะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าผมควรจะมีโอกาสได้กลับไปแก้มือแล้วก็ชิงแชมป์อีกครั้งกับตะวันฉาย เรายังต้องไปให้ถึงจุดนั้นคือจุดที่แบบเอาชนะทุกคนได้ถึงจะเรียกว่าตัวเองว่า the best ได้
ซ้อมดีกันทั้งคู่เตรียมตัวมาดีกันทั้งคู่อยู่แล้วก็เจอกันบนเวทีทีเดียวแล้วกัน
แล้วก็ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมจะชนะโจแน่นอนผมมองว่าน่าจะเป็นการต่อสู้ที่สนุกแล้วก็ไม่มีใครยอมใครแน่นอน
I was made for this.